หลายนะคะพี่น้อง มาหาพระเจ้านี่อยู่กับพระเจ้าใช้เวลาร่วมถึงตั้งแต่เข้ามาอายุ สี่สิบเอ็ด ปี ตอนนี้อายุ ห้าสิบสี่ ปีใช้เวลา สิบสาม ปีที่เดินกับพระเจ้า พี่น้องคะพระเจ้าให้อหย่างแน่วะติสำหรับน้อยได้เข้ามาหาพระเจ้าหนึ่งนะคะ พระเจ้าให้อาชีพใหม่ให้กับน้อย เมื่อก่อนน้อยเป็นหมอดูด้วยค่ะพี่น้อง เป็นคนดูหมอดูเป็นดูไพ่ป๊อก เป็นไพ่ป๊อกไปเรียนมาแล้วก็มาเบิ่ง พ่อมาหูจักพระเจ้าพี่น้องก็เลยว่าการที่เฮาไปเป็นหมอดูหรือไปทำนายให้คนน่ะมันเป็นความทุกข์ของเขาเพราะว่า มันเป็นแบบเราไม่รู้อนาคตล่วงหน้าแต่เราสามารถที่จะทำนายให้เขามีความเขาว่ากับเขาดีให้กำลังใจเขาก็ดีไปแต่พอมารู้จักพระเจ้าเรารู้ว่าในพระคัมภีร์พระธรรมเยเรมีย์บทที่ ยี่สิบเก้า ข้อที่ สิบเอ็ด พระเยโฮวาห์ตรัสว่า เรารู้แผนการที่ดีสำหรับเจ้าเป็นแผนการเพื่อสันติภาพไม่ใช่เพื่อความทุกข์ยากและสิ่งที่เราวางไว้พระองค์ก็จะทำให้สำเร็จไว้คือพระเจ้าเท่านั้นที่รู้จักอนาคตและแผนการพระองค์ทรงวางไว้ให้ดีที่สุดแล้วค่ะพี่น้องถามว่าเอ้า รู้ได้จังไรว่าพระเจ้าเว้าจริงเพราะว่าพระคัมภีร์นะคะพี่น้องทั้งหมดหกสิบหกเล่มทั้งพระคัมภีร์เดิมและพระคัมภีร์ใหม่พระเจ้าก็เขียนจากการดลใจของพระเจ้าทั้งหมดนะคะพี่น้องแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นกับชีวิตน้อยก็เป็นจริงจากอาชีพหมอดูนะคะพี่น้องน้อยก็ไม่รู้นะก็แต่ว่าเชื่อพระเจ้าคือมาหาพระเจ้าไม่ต้องเห็นอย่างพระเจ้าบอกว่าให้ใช้ความเชื่อเท่านั้นน้อยน้อยก็เลยเชื่อพอมาเชื่อพระเจ้าครั้งแรกเชื่อไหมพี่น้องสิ่งที่น้อยทำได้ที่ที่ดีที่ตอนมาพระเจ้า เลิกเป็นแม่ดูตั้งแต่มือแรกที่ย่างเหยียบย่างเขามาหาพระเจ้าเลยพอหน่อยเชื่อว่าพระเจ้าจะอวยพ่อหน่อยหน่อยก็เลยหน่อยก็เลยเชื่อหน่อยก็เลยเศร้าดูหมอผู้ใดผู้ผู้ใดมาหาหน่อยกะว่าพระเจ้าเท่านั้นที่จะรู้อนาคตของเธอหน่อยก็จะบอกอย่างสี่หลังจากนั้นเราพูดอย่างนี้ก็มีไม่มีใครเลยที่จะมาดูหมอกับเราพระเจ้าก็จะพระเจ้าเพิ่นเชื่อพระเจ้าแล้วเพิ่นจะให้พระวิญญาณบริสุทธิ์พระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่กับเราจะสอนให้บอกว่าสองเคยเล่นหวยพี่น้องทั้งขายทั้งเล่นคือเจ้าแม่หวยเลยเมื่อก่อนพี่น้องเล่นตั้งแต่อายุ จำได้ว่ารู้สึกจะอายุสิบแปดปีเลยนะพี่น้องเล่นหวยมาตลอดเลยพอมารู้จักพระเจ้าตอนแรกเลิกได้ไหมเลิกไม่ได้เพราะว่ามันเข้าไปในแบบจิตสำนึกแล้วการเล่นหวยนี่พี่น้องก็เลยว่ารู้จักข้าพเจ้าเป็นนั้นก็เลิกเล่นหวยพอพระเจ้าติพอพระเจ้าสอนว่าการเล่นหวยการพนันถามว่าดีไหมมันก็ดีแต่ผลสุดท้ายมันเป็นความทุกข์มันไม่ใช่จีรังยั่งยืนอะไรเลยหลังจากที่น้อยใช้เวลานานเหมือนกันเข้ามานี่ใช้เวลาเป็นประมาณ ห้าถึงหก ปีในเวลาช่วง สิบสาม ปีน้อยถึงเลิกเล่นได้ตอนแรกก็เลิกเล่นหวยก่อนพอเลิกเล่นได้ก็เลิกซื้อลอตเตอรี่เลยเพราะว่ายำเกรงพระเจ้าพอเราเลิกปุ๊บพี่น้องเชื่อไหมสิ่งดีๆเกิดขึ้นในชีวิตของเรา หนึ่งเรามีเงินที่จะเหลือเก็บใช้จ่ายในครัวเรือนของเราน้อยเคยเป็นหนี้มากมาย เป็นหนี้เกือบล้านกว่าพี่น้องเชื่อไหมแล้วก็ได้งานใหม่ที่พระเจ้าให้ไม่ใช่ว่างานที่แบบว่านั่นนะแต่พระเจ้าคิดว่าดีที่สุดสำหรับเราเป็นงานแม่บ้านที่อยู่โรงเรียนเงินเดือนเขาแค่เก้าพันเองแต่ทำไมค่าใช้จ่ายเราเกือบสองหมื่นต่อเดือนพี่น้องคะเพราะอะไรพระเจ้าสอนในพระคัมภีร์ว่าคนเราต้องทำงานถึงวันตายถ้าเกียจคร้านเหมือนกับอาจารย์จะเตรียมดูใน YouTube ว่าจงไปเรียนจากมดไปมันสะสมอาหารไว้ในฤดูที่จะสามารถไว้ดูที่เราจะกินได้ใช่ไหมนั่นแหละพี่น้องก็ในพระธรรมสุภาษิตเยี่ยมมากในการที่สอนชีวิตของแต่ละคนน้อยก็เรียนรู้จากตรงนั้น แล้วก็มีเงินเหลือเก็บ จากเงินเดือน เก้าพัน พระเจ้าทำยังไงมันไม่พอหรอกในแต่ละเดือนพระเจ้าก็ประทานงานพิเศษให้น้อยน้อยเป็นคนที่ขยันเพราะว่า รักพระเจ้ามากก็เลยทำทุกอย่างนะคะพี่น้องถามว่า ทำไมสามีไม่เปลี่ยนแปลงทำไมมาเชื่อก็เปลี่ยนบ้างไม่เปลี่ยนบ้างพี่น้องคะถ้าใครมาหาพระเจ้า พระเจ้าจะเปลี่ยนแปลงตัวของเราเพราะเราเชื่อในพระเจ้าถูกไหมแต่ว่าเราจะสามารถรับกับปัญหาในครอบครัวของเราได้ถูกไหมพี่น้องเราจะอยู่กับครอบครัวเราอย่างมีสันติสุขเราจะรู้ว่าสามีเราเป็นอย่างนั้นแล้วพอ ถ้าสามีเรามาเชื่อพระเจ้าพระเจ้าก็จะเปลี่ยนเขาเองนะพี่น้องพระเจ้าก็ค่อยๆทำการเปลี่ยนแต่ว่าครอบครัวเราจะอยู่กับปัญหานั้นได้ไม่ใช่ว่าปัญหานั้นจะหมดไปนะพี่น้องแล้วจะอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขนะคะพระเจ้าให้อะไรอีกพี่น้องที่น้อยชอบมากๆในการทำงานที่โรงเรียนก็คือพระองค์ทรงให้สติปัญญาให้กับน้อยในการทำผ้าเมื่อก่อนอยู่โรงเรียนทำไม่เป็นเลยจับผ้าจับอะไรตอนนี้ก็ ทำที่โรงเรียนทำทุกอย่างจับลายผ้าที่จริงไม่ได้จับลายสวยเพราะที่นี่ที่โรงเรียนจะจับลายไทยแต่ว่าที่นี่เป็นงานคริสต์มาสก็เลยจะเป็นจับเป็นลายแบบนี้นะคะพี่น้องประมาณนี้นะคะเราก็จะจับได้หลายลายเพราะอะไรไม่เคยเรียนนะคะพี่น้องแล้วก็ไม่เคยสอนแต่ ดูจากเขาทำแล้วก็อธิษฐานขอจากพระเจ้าพระเจ้าก็เจิมมือแล้วก็ให้เราทำได้แล้วให้ความอดทนและอดกลั้นให้กับน้อยให้มีสติปัญญาแล้วก็ ดูแลครอบครัวสิ่งสำคัญพระเจ้าให้ ปลดหนี้ให้พี่น้องตอนนี้น้อยไม่มีหนี้แล้วจากเงินเดือนแค่เก้าพันพี่น้องน้อยสามารถ ดูแลครอบครัวแล้วก็ใช้จ่ายใช้หนี้ใช้สินก็หมดแล้วขอบคุณพระเจ้าที่ได้เดินกับพระเจ้านะคะ น้อยใช้พระธรรมอะไรในการดำเนินชีวิตที่น้อยมาอยู่กับพระเจ้าพี่น้องค่ะใช้พระธรรมหนึ่งโครินธ์บทที่สิบสามตั้งแต่ข้อที่สี่นะคะเขาบอกว่าความรักนั้นก็อดทนนานและกระทำคุณให้ความรักไม่อิจฉาความรักไม่อวดตัวความรักไม่หยิ่งผยองความรักไม่ทำสิ่งที่ไม่สมควรความรักไม่เห็นแก่ตัวความรักไม่ฉุนเฉียวความรักไม่ช่องจดช่างจำความผิดความรักนั้นไม่ชื่นชมยินดีในความชั่วร้ายความรักนั้นชื่นชมในความจริงความรักไม่ค้นหาความผิดของคนอื่นและเชื่อในความดีของเขาอยู่เสมอและมีความหวังอยู่เสมอและเพียรทนเอาทุกอย่างแล้วคุณแหละทำได้หรือไม่ นี่คือน้อยใช้ความรักน้อยเคยเขียน แม่บ้านเขาให้เขียนเกี่ยวกับ ว่าใช้พระธรรมอะไรในการใช้ชีวิตในโรงเรียนนะคะ พี่น้องน้อยใช้พระธรรมหนึ่งโครินธ์บทที่สิบสามเขียน และใช้ในประกอบในการดำเนินชีวิตในการทำงานในโรงเรียนด้วยนะคะได้ได้ได้ใช้ พระคำของพระเจ้าด้วยนะคะด้วยกำลังของเราพี่น้องคะไม่สามารถทำได้แต่น้อยทำได้เพราะพระเจ้าทรงประทานกำลังให้กับน้อยในวันนี้และน้อยได้โอกาสที่ดีที่นี้นะคะขอบคุณพระเจ้าสูงสุดนะคะพี่น้องน้อยเชื่อว่าพี่น้องที่กำลังฟังอยู่นะคะถ้าตัวเองเคยเล่นหวยหรือทำอะไรที่อย่างที่ไม่เคยทำได้สักทีหรือทำได้แล้วแต่กลับมาทำอีกเชื่อเถอะว่าถ้าคุณลองนะคะพี่น้องลองชิมดูลองก้าวเข้ามาพระเจ้าดู ไม่ต้องไปกังวลอะไรลองพิสูจน์ด้วยตัวเองทำด้วยตัวเองนะคะพี่น้องก้าวมาหาพระเจ้าแล้วพระเจ้าจะเปลี่ยนคุณเหมือนที่คุณเปลี่ยนน้อยและครอบครัวของน้อยขอบพระคุณค่ะ